อย่างที่เรียนให้ทราบครับความเคลื่อนไหวของฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นรอบคัดเลือกวันนี้ก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวโดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยติดตามก็คือสิงโตคำรามอังกฤษจะเปิดสนามเวมบลีย์ต้อนรับการมาเยือนของซานมาริโนนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่กันในเวลา 2:00 น.นะฮะคู่นี้
ครับผม
ก็อังกฤษเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่ม H แข่ง2นัดมี4แต้มนะครับส่วนซานมาริโนนั้นแข่ง1นัดยังไม่มีคะแนนนะครับอยู่อันดับ5อยู่ตอนนี้
ครับผม ครับผม
โดยรอยฮัสสันกุนซือของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ถือว่ามีปัญหาหลักๆก็คือแดนกลาง เพราะว่าทางแฟรงค์ลัมพาร์ดกองกลางตัวเก่าเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่าไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้แน่นอน
ครับผม
แล้วก็สตีเฟนเจอราร์ดครับกัปตันทีมติดโทษแบนอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ในนัดนี้ เป็นเกมที่ไม่หนักของอังกฤษนะ
ครับผม
คาดว่าฮัสสันนั้นจะให้โอกาสกับทอมเคเวอรี่กองกลางจากแมนยูมาคุมเกมร่วมกับทางด้านของไมเคิลคาริตแล้วก็หรือไม่ก็อีกคนก็เป็นเจมิเนอร์นะครับ
ครับผม
ต้องดูว่าจะนะครับ
ครับผม
ต้องดูว่าจะให้ใครมาลงสนามขณะที่กัปตันทีม ตอนนี้ก็ไม่มีทั้งเจอราร์ดที่เป็นกัปตันทีมตัวจริงแล้วก็แลมพาร์ดรองกัปตันทีมก็คาดว่าจะเป็นหน้าที่ของเวนลูนี่กองหน้าตัวเก่งครับที่จะยืนหัวหอกตัวจริงพร้อมกับสวนปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะฮะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเล่นคู่กับ เจเมเดโฟหรือว่าแอนดี้แคโรนะครับคนใดคนหนึ่ง
ครับผม
อีกคนก็อยู่ในข่ายกัปตันทีมก็คือโจฮาร์ตนายทวารมือหนึ่ง
ครับผมส่วนแนวรับนะครับแน่นอนครับไม่มี JT จอห์นเทอร์รี่อีกต่อไปแล้วนะครับที่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วนะครับส่วนฟิลจากกิค่านะครับตัวแทนนะครับก็เตรียมยืนเล่นประกันหลังคู่กับโจเลนเลสคอตครับแล้วก็มีเกนจอห์นสันและเลตันเบนเป็นฟูลแบ็กสองข้างครับส่วนแรนเบอร์ทรานนั้นถอนตัวไปเช่นเดียวกับแลมพาร์ดนะครับซึ่งทั้งคู่จะเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับว่าจะเล่นเกมเยือนกับโปแลนด์ในสัปดาห์หน้าไหวหรือไม่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนั้นมีสถิติที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเมื่อพบกับสิงโตคำรามเคยเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อปี1994 นะครับ โดนยิงไปถึง 13 ประตูนะครับ 6-0 กับ 7-1 นะครับโดยที่เวมบลีย์เนี่ย 6-0 ครับ
ครับ
และอีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้ครับมอลโดวาพบยูเครนเวลา 01:00 ครับ
ห่างชั้นกันอย่างนี้ฮะอังกฤษก็สบายหน่อยนะถึงแม้ว่าจะไม่ฟูลทีมเท่าไหร่
ครับผม ครับผม
ก็ทางด้านของสเปนกันบ้างครับในกลุ่ม I สเปนแชมป์โลกที่ในรอบคัดเลือกเนี่ย ก็ตอนนี้ยังเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับ
ครับผม
แข่งมา1นัดมี3แต้มก็ต้องยกพลไปเยือนเบลารุสทีมอันดับสุดท้ายที่ อยู่อันดับ5อยู่ตอนนี้แข่ง2นัดก็ยังไม่มีแต้มนะครับแข่งขันที่สนามเดนาโมสเตเดียมแต่กันในเวลา
ครับผม
1:00 นคืนนี้แหละครับ บิเซนเต้เดบอสเก้กุนซือทีมเยือนก็มีสภาพทีมที่สมบูรณ์มาก เพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องของแข้งเจ็บเลยนะฮะตอนนี้ก็คาดว่าบรรดาดาวดังไม่ว่าจะเป็นอิเคกาซิยาส เซโกรามอส อันเดรสอิเนสตานะครับดาวิดซิลวาหรือว่าดาวิดบิยาเนี่ยก็น่าจะลงตัวจริงได้อย่างแน่นอน
ครับผม
สำหรับอีกคู่ที่กำลังเตะอยู่ตอนนี้ครับฟินแลนด์เปิดบ้านพบกับจอร์เจีย
ครับผม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับคือกลุ่ม C ครับอินซิเล็กเยอรมันทีมจ่าฝูงนะครับแข่ง2นัด6แต้มเต็มนะครับจะออกไปเยือนยักษ์เขียวไอร์แลนด์นะครับทีมอันดับ3แข่ง1นัดมี3แต้มที่ ทีวีว่าสเตเดียมนะครับเวลา 01:45 น.คืนนี้นะครับเกมนี้โยคิมเลิฟบุนเดสเทรนเนอร์นะครับเตรียมใช้แผนกองหน้าตัวเดียวครับเพราะว่าได้เรียกมิโลสลาฟโคลเซ่กลับมานะครับเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นกองหน้าพันธุ์แท้นะครับโดยสี่รุ่นน้องอย่างลูคัสโพโดสกี้โทมัสมุลเลอร์เมซุตโอซิลและมาโกลอยส์นั้นคอยช่วยยืนทำเกมอยู่ข้างหลังนะครับเพราะพวกนี้จริงๆแล้วก็เล่นกองหน้าได้ครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นพันธุ์แท้เหมือนทางด้านโคลเซ่ครับแล้วก็จะไม่มีฟิลิปลางกัปตันทีมนะครับเพราะว่าติดโทษแบนส่วนอีก2คู่ที่เหลือของกลุ่มนี้เตะเวลา 5 ทุ่มนะครับซึ่งกำลังเตะอยู่นะครับก็คือหมู่เกาะแฟโรกับสวีเดนแล้วก็คาซักกับ ออสเตรียครับ
ก็เรียกว่าเป็นความเคลื่อนไหวของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับก็หลายๆคู่ที่เราเอาความพร้อมมาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันก่อน
ครับผม ครับผม
ก็ในค่ำคืนนี้ครับก็เชียร์กันได้เลยในช่วงนี้ไปกันที่ทางด้านของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ครับผมเข้มข้นครับอาทิตย์นี้
ใน สุดสัปดาห์นี้ครับเริ่มตั้งแต่วันเสาร์เลยนะฮะเพราะว่าทางฉลามชลชลบุรีรองจ่าฝูงนั้นจะเปิดรังชลบุรีสเตเดียมพบกับฮัลโหล TOT อันดับ 6 นะฮะแต่กันในเวลา
ครับผม
18:30 น.ก่อนลงสนามเยาวชลบุรีเตะ 29 นัดมี 60 คะแนนหากว่าเสมอเกมนี้จะทำให้มีแต้มสูงสุดเพียงแค่ 73 คะแนนเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่า SCG เมืองทองทีมจ่าฝูงเนี่ยตอนนี้มีไปแล้ว 74 คะแนนนะครับ
ครับผม
ก็ทำให้เมืองทองนั้นถ้าเกิดว่าชลบุรีแค่เสมอเนี่ย เมืองทองคว้าแชมป์ทันที
ครับเพราะ head to head ดีกว่านะครับเมืองทองไม่แพ้ชลบุรีในฤดูกาลนี้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นชลบุรีก็จะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นในวันเสาร์นี้นะครับความพร้อมของเจ้าถิ่นเนี่ยขาดพุทธินันท์วรรณศรีที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียว
ครับผม
คนอื่นๆอาจมีการหมุนเวียนผู้เล่นนะครับโดยเจษฎากรเหมแดง อาทิตย์สุนทรพิษนะครับ แล้วก็พานุวัฒน์จินตะเนี่ยก็น่าจะเป็นได้โอกาสลงสนามในนัดนี้แต่ว่าตัวหลักอย่างพิภพอ่อนโมคาสุโตะคุชิดะลงไปประคองทีมด้วยได้แน่นอนนะครับส่วน TOT ก็จะพักตัวหลักเพราะว่ามีเกมกลางสัปดาห์ในศึกโตโยต้าลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่จะพบกับราชบุรีมิตรผล ทำให้ทรงวุฒิบัวเพชรสุริยากุพลังแล้วก็สันติชัยเผือกนั้นน่าจะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับ
ครับส่วนอีกคู่นึงครับที่ถือว่าพลาดไม่ได้นะครับเป็นศึกตัดแต้มกันเองของกลุ่มหนีตายนะครับระหว่างโปลิสอินซีเพื่อนตำรวจดาว14นะครับที่เปิดบ้านธรรมศาสตร์รังสิตนะครับพบสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับอันดับ15ครับทั้ง2ทีมเนี่ยเตะ31นัดเท่ากันแต่อินซีเพื่อนตำรวจมี35คะแนนการท่าเรือมี33คะแนน จึงจำเป็นต้องชนะในนัดนี้นะครับเพราะว่าถ้าใครชนะในนัดนี้อีก2นัดเนี่ยลุ้นเบากว่าอีกทีมนึงนะครับ แล้วก็แทบจะหลุดเลยนะครับเพราะว่าถ้า มันจะเพิ่มบวกเพิ่มเหมือนตัดเท่ากับหายไป4แต้มครับ
อืม
ทีมหนึ่งจะนำไป2แต้มและอีกทีมจะลบไป2แต้มเพราะฉะนั้นเท่ากับไปกลับครับ
ครับ อืม
อีกคู่หนึ่งนะครับที่ส่อแววว่าจะไม่รอดการหนีตายในคืนนี้นะครับก็คือ BBCU นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าทีมระดับรองสุดท้ายเนี่ยต้องจะเล่นที่ราชมังคลาสถานพบกับวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดซึ่งฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
BBCU เนี่ยมีเตะ 30 นัดมี 24 คะแนนเกมนี้ไม่ชนะและการท่าเรือชนะเนี่ยจบครับ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องลุ้นอะไรอีกแล้วครับแล้วก็ โดยเกมนี้นะครับยังไง BBCU ก็ต้องเตะไว้ลายให้ดีที่สุดครับเพราะว่าถือว่า ยังไงก็ต้องไว้ลายครับเป็นบอลอาชีพครับ
ครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยกิเลนผยองนะครับถ้าเกิดว่าชลบุรีชนะ เก็บมา3แต้มเนี่ยกิเลนผยองนั้นก็ SCG เมืองทองเนี่ยก็ยังมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บ1แต้มจากชัยนาทที่จะมาเยือนนะครับเปิดบ้านในสนาม
ครับผม
SCG Stadium เนี่ยพบกับชัยนาทถ้าเกิดว่าเก็บได้1แต้มในการเสมอหรือว่าเอาชนะเก็บ3แต้มเนี่ยแต้มนั้นก็เรียกว่าเพียงพอกับการคว้าแชมป์ ก็ถือว่าแฟนบอลกิเลนผยองนั้นก็คงจะไปอัดแน่นกันที่สนาม
ครับผม
ในวันอาทิตย์นี้
ก็น่าจะ3สนามนะครับท่าเรือนะครับหนึ่งแน่ๆครับท่าเรือกับอินทรีเพื่อนตำรวจนะครับเมืองทองแล้วก็ชลบุรีครับ
ครับเป็นความเข้มข้นของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับที่ว่ามีโอกาสตัดสินแชมป์กันได้เลยทีเดียวในช่วงนี้เราไปกันที่สปอร์ตวาไรตี้ครับ ข่าวคราวของหมัดมวยครับที่โรงแรมสยามพาราไดซ์รีสอร์ทแอนด์สปา ทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผบ.ทร.นะครับในฐานะประธานอำนวยการจัดก็มาร่วมกันแถลงข่าวครับมีคุณชูชีพตรีโภคาคุณสุบินจิวรเศรษฐกุลนะครับมาร่วมกันแถลงข่าวจัดมวยศึกสยามพาราไดซ์ WBC ส่งเสริมกีฬาและจัดหารถเข็นช่วยคนพิการคู่เอกเป็นเพชร PC เพชรมาดป้องกันแชมป์เยาวชนสภามวยโลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ครั้งที่ 2 กับเจฟฟรีย์เซอร์นาผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ยังมีพนมรุ้งเล็ก ไก่ย่าง 5 ดาวยิมรองแชมป์โลกจะอุ่นหมัดกับดามิซาด้านักชกจากอินโดนีเซียครับการชกก็จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 26 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมสยามพาราไดซ์กรุงเทพเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ
ครับผมด้านเสี่ยตังปิยรัตน์วชิรัตน์รัตนวงศ์ก็โปรโมเตอร์หนุ่มนะครับก็พูดนี้สั้นๆครับเพชรยินดีมีเป้าหมาย สร้างแชมป์โลกทุกคนครับ
ครับมาก็เรียกว่าส่งใครชกเนี่ยต้องเป็นแชมป์โลกให้ได้นะฮะก็ติดตามกันได้เลยครับแล้วก็เป็นรายการที่ช่วยการกุศลด้วยนะครับหาเงินที่จะ
ครับผม ครับผม
จัดซื้อรถเข็นให้กับคนพิการนะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ